ขำเลแล้วแขได้รุ่แล้วร่แล้วแล้วานี่อะม,มาา,มมา้ครบไปดนะครับเดียวมันโผข้างหลังผมแล้ววาบเข้าไปแรงดีเข้าัยรุ่นป,ปักกดเข้าไป